ครูครับ ผมทะลวงขั้นสำเร็จแล้ว มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนัก คุณได้ทำการหลอมกระดูกสำเร็จแล้ว3ครั้ง แน่นอนว่าคุณจะทะลวงขั้นได้ ตอนนี้ที่เส้นเลือดของคุณเพิ่มขึ้น ให้ทานยาเพิ่มพลังเพื่อเติมพลังให้กับคุณ เราจะวัดว่ามันเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน ตกลง กิน พลังชีวิตบวก40 ฉันหมดพลังไปมากแล้ว ยาเม็ดเดียวไม่สามารถเติมพลังทั้งหมดได้ ฉันเดาว่าฉันจะใช้มูลค่าความมั่งคั่งเพื่อกู้คืน นั่นน่าจะช่วยประหยัดยาได้บ้าง พลังชีวิตของเด็กคนนี้ฟื้นตัวเร็วเกินไป อัตราการดูดซึมยาของเขาอยู่ในระดับสูง มันเหมือนกันกับทุกคนที่หลอมกระดูก3ครั้งหรือไม่ ฟางปิง วันนี้คุณเพิ่งทะลวงขั้น ดังนั้นในตอนนี้คุณควรทำความคุ้นเคยกับการเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันของพลังชีวิต พรุ่งนี้ ไม่ในวันเสาร์ ไปที่ยิมฝึกหัดของนักเรียนใหม่ ฉันจะสอนเทคนิคการป้องกันตัวเองบางอย่างให้กับคุณ ใช่ ดี ไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้เรียนรู้เทคนิคได้เร็วขนาดนี้ ฟางปิงคุณทำได้แล้ว เหลือเวลาอีก2วันก่อนถึงพิธี แต่คุณก็ทะลวงผ่านไปแล้ว ตั้งแต่ฉันได้หลอมกระดูก3ครั้ง การทะลวงผ่านก็เป็นเรื่องง่าย บอกความจริงมา คุณแฮกหรือเปล่า คุณทำใช่ไหม555แฮกอะไรนะ คุณคิดว่ามันเป็นเกมหรือเปล่า5แน่นอนไม่เพียงแต่ฉันแฮกเท่านั้น แต่ยังใช้เงินมากมายไปกับมันด้วย ฉันไม่สนใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้คุณจะเป็นคนเลี้ยง จ่ายค่าอาหารของฉัน ไปที่โรงอาหารแห่งที่2กันเถอะ ฉันคิดว่าคุณต้องการทานอาหารรสเลิศ ไม่คิดว่านี่เป็นอาหารของโรงอาหาร ทำตัวเองเหมือนอยู่ที่บ้าน อย่าสุภาพกับฉัน อย่าสุภาพกับฉัน สุภาพกับฉัน สุภาพกับฉัน กับฉัน ฉัน โคตรจะแพงเลย ไก่ของพวกเขาฝึกศิลปะการต่อสู้หรืออะไรสักอย่างหรือ หอยเป๋าฮื้อ ซอสเห็ด 1,888 หยวนปลิงทะเลต้ม 2,888 หยวนไก่ต้มโสม 3,999 หยวนสเต็กเนื้อ 1,999 หยวน สาขาโรงอาหารแห่งที่2ในการทำอาหารของนักต่อสู้ อาหารเหล่านี้ล้วนมียาพิเศษเป็นส่วนผสม เมื่อพิจารณาว่ามันไม่แพงเกินไป ไม่แพงเกินไป ครอบครัวของคุณส่งเงินให้คุณหลายล้านทุกเดือนหรือ คุณล้อเล่นหรือเปล่า คุณคิดว่าเงินไม่มีคุณค่าอีกต่อไปหรือ แม้ว่าครอบครัวของฉันจะร่ำรวย แต่เราไม่มีอาหารประเภทนี้เป็นประจำที่คุณทราบ แต่วันนี้คุณจ่าย ช่างมัน คุณควรกินให้น้อยลงนะ โอ้ นี่ไม่ใช่น้องใหม่ราชาฟางปิงเหรอ คุณรู้จักหวังจินหยางไหม แน่นอนว่ามันจะเป็นอะไรได้อีก ก่อนอื่น ฉันรู้จักหวังจินหยาง แต่ถ้าคุณกำลังมองหาการแก้แค้น คุณสามารถไปหาเขาได้ด้วยตัวเอง เขามีศัตรูมากเกินไป ฉันไม่สามารถดูแลพวกมันทั้งหมดได้ ประการที่2ครูของฉันคือวูที่อยู่ยงคงกระพัน ดังนั้นคิด2ครั้ง หากคุณต้องการเลือกการต่อสู้ ประการที่3คุณอยู่แรง2และฉันอยู่แค่แรง1หากคุณต้องการรบกวนฉันทั้งๆที่คุณยังได้เปรียบ โรงเรียนจะไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น ประการสุดท้าย หอพักห้ามการต่อสู้ ฉลาดมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณเป็นราชาน้องใหม่ คุณกำลังบอกว่าคุณจะรับส่วนแบ่ง นี่ของหวังจินหยางหรือ ถ้าฉันปฏิเสธ คุณก็จะต้องหาเหตุผลอื่นในการต่อสู้ มันไม่นับเป็นการเลือกการต่อสู้ มันเป็นประเพณีสำหรับนักเรียนเก่าที่จะสอนน้องใหม่ในสถานที่ของพวกเขา คุณเพิ่งลงทะเบียน แต่คุณกำลังปล่อยให้ชื่อเสียงไปที่หัวของคุณ แม้ว่าไม่ใช่เพื่อหวังจินหยาง เราก็จะยังคงตามหาคุณ ยิ้ม มาทำแบบนี้กันเถอะ เนื่องจากคุณเพิ่งทะลวงขั้นผ่านไป เราจะไม่เอาเปรียบคุณ เราจะให้เวลาคุณ1เดือน หลังจากผ่านไป1เดือน นักสู้แรงหนึ่งจะมาท้าทายคุณ นั่นไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม การต่อสู้เป็นตายหรือ ไม่มีอะไรร้ายแรงขนาดนั้น เราทุกคนเป็นนักเรียนของโม่ตู ไม่จำเป็นต้องไปไกลขนาดนั้น แต่คุณอาจไม่ได้ออกมาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ3ครั้งของการหลอมกระดูกและทะลวงผ่านไปสู่แรงหนึ่งดวลกับจุดสูงสุดในแรงหนึ่งดูเหมือนจะยุติธรรมทีเดียว ในฐานะราชาน้องใหม่ คุณควรทำหน้าที่ในส่วนนั้น ฟางปิงคุณคิดยังไง ทำสิ่งที่คุณต้องการ ดีตัดสินใจแล้วกินข้าวต่อเจอกันเดือนหน้า ทำไมคุณถึงเห็นด้วย หากคุณเพียงเพิกเฉยต่อพวกเขา พวกเขาจะไม่กล้าทำอะไรคุณ ฉันอยากจะสัมผัสมันสักหน่อย หืม ฉันอยากสัมผัสประสบการณ์ว่านักศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงคืออะไร และการต่อสู้ที่นองเลือด